พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันศุกร์ที่ สิบเก้า มกราคม สัปดาห์ที่สอง เทศกาลธรรมดา บทอ่าน จากหนังสือซามูเอลฉบับที่หนึ่ง บทที่ ยี่สิบสี่ ข้อ สามถึงยี่สิบเอ็ด เวลานั้น กษัตริย์ซาอูลทรงเลือกทหารฝีมือเยี่ยม สามพัน คนจากทั่วอิสราเอล เสด็จไปค้นหาดาวิดและพรรคพวกทางด้านตะวันออกของหินแพะป่า พระองค์เสด็จมาถึงคอกแกะริมทาง ที่นั่นมีถ้ำแห่งหนึ่ง จึงเสด็จเข้าไปเพื่อทรงบังคนหนัก ดาวิดกับพรรคพวกแอบอยู่ลึกในถ้ำเดียวกันนั้น พรรคพวกจึงกล่าวแก่ดาวิดว่า นี่เป็นโอกาสของท่านแล้ว องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสแก่ท่านว่า เราจะมอบศัตรูไว้ในมือของท่าน ท่านจะทำกับเขาอย่างไรก็ได้ตามใจชอบ ดาวิดจึงลุกขึ้นเข้าไปลอบตัดชายเสื้อคลุมของซาอูล แต่แล้วดาวิดก็รู้สึกไม่สบายใจที่ไปตัดชายเสื้อคลุมของซาอูล จึงกล่าวแก่พรรคพวกว่า ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงห้ามข้าพเจ้ามิให้ทำสิ่งนี้แก่ผู้รับเจิมขององค์พระผู้เป็นเจ้า คือมิให้ทำร้ายพระองค์แต่ประการใด เพราะพระองค์เป็นผู้รับเจิมขององค์พระผู้เป็นเจ้า ดาวิดกล่าวเช่นนี้ทำให้พรรคพวกเปลี่ยนความคิดไม่ทำร้ายกษัตริย์ซาอูล กษัตริย์ซาอูลเสด็จออกจากถ้ำและทรงพระดำเนินต่อไป ดาวิดก็ออกจากถ้ำตามมา และทูลเรียกกษัตริย์ซาอูลว่า ข้าแต่พระราชา เจ้านายของข้าพเจ้า กษัตริย์ซาอูลทรงเหลียวมา ดาวิดก็กราบลงหน้าจรดพื้นด้วยความเคารพ ทูลว่า ทำไมพระองค์จึงทรงเชื่อฟังผู้ที่ใส่ความว่าข้าพเจ้าจะทำร้ายพระองค์ พระองค์ทรงเห็นกับตาในวันนี้แล้วว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมอบพระองค์ไว้ในมือของข้าพเจ้าในถ้ำ มีคนยุให้ข้าพเจ้าฆ่าพระองค์ แต่ข้าพเจ้าไว้ชีวิตพระองค์ กล่าวว่า ข้าพเจ้าจะไม่ทำร้ายเจ้านายของข้าพเจ้าแต่ประการใด เพราะพระองค์ทรงเป็นผู้รับเจิมขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระบิดาของข้าพเจ้า ดูนี่สิ โปรดทอดพระเนตรดูชายเสื้อคลุมในมือของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าตัดมาจากเสื้อคลุมของพระองค์แต่ไม่ได้ฆ่าพระองค์ ขอพระองค์ทรงยอมรับเถิดว่า ข้าพเจ้าไม่เคยคิดกบฏต่อพระองค์ หรือคิดจะทำร้ายพระองค์เลย ข้าพเจ้าไม่ได้ทำอะไรผิดต่อพระองค์ แต่พระองค์กลับทรงตามล่าจะเอาชีวิตของข้าพเจ้า ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นผู้ตัดสินระหว่างข้าพเจ้าและพระองค์เถิด ขอให้องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของข้าพเจ้า ส่วนข้าพเจ้าจะไม่ทำร้ายพระองค์เป็นอันขาด ดังที่สุภาษิตโบราณเคยกล่าวว่า ความชั่วย่อมมาจากคนชั่ว แต่ข้าพเจ้าจะไม่ทำร้ายพระองค์เลย กษัตริย์แห่งอิสราเอลกำลังทรงไล่ตามใครอยู่ พระองค์กำลังทรงไล่ตามผู้ใด ทำไมพระองค์จึงทรงไล่ตามสุนัขตายหรือตัวหมัดอยู่เล่า ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงตัดสินชี้ขาดระหว่างข้าพเจ้ากับพระองค์ ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทอดพระเนตรพิจารณาคดีของข้าพเจ้า ขอองค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงป้องกันข้าพเจ้าจากพระหัตถ์ของพระองค์เถิด เมื่อดาวิดกล่าวถ้อยคำเหล่านี้จบแล้ว กษัตริย์ซาอูลตรัสว่า ดาวิดลูกเอ๋ย นั่นเป็นเสียงของเจ้าหรือ กษัตริย์ซาอูลทรงกันแสงเสียงดัง แล้วตรัสแก่ดาวิดต่อไปว่า เจ้าเป็นผู้ชอบธรรมมากกว่าเรา เพราะเจ้าทำดีต่อเรา ขณะที่เราทำร้ายเจ้า วันนี้เจ้าแสดงให้เห็นแล้วว่าเจ้าดีต่อเราเพียงไร เพราะเจ้าไว้ชีวิตเรา ทั้งทั้งที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมอบเราไว้ในมือของเจ้าแล้ว ไม่มีผู้ใดพบศัตรูแล้วจะปล่อยให้หลุดมือไปโดยปลอดภัย ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงตอบแทนความดีที่เจ้าได้ทำกับเราในวันนี้เถิด บัดนี้เรารู้แล้วว่าเจ้าจะเป็นกษัตริย์ และอาณาจักรอิสราเอลจะตั้งมั่นในมือของเจ้า บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญมาระโกบทที่สาม ข้อ สิบสามถึงสิบเก้า เวลานั้นพระเยซูเจ้าเสด็จขึ้นไปบนภูเขา ทรงเรียกผู้ที่พระองค์ทรงต้องการให้มาพบ เขาเหล่านั้นก็มาเฝ้าพระองค์ พระองค์จึงทรงแต่งตั้งอัครสาวกสิบสองคนให้อยู่กับพระองค์ และเพื่อจะทรงส่งเขาออกไปเทศสอน โดยให้มีอำนาจขับไล่ปีศาจด้วย อัครสาวกสิบสองคนที่ทรงแต่งตั้งคือซีโมน พระองค์ทรงตั้งชื่อใหม่ให้เขาว่าเปโตร ยากอบบุตรของเสเบดีและยอนน้องชายของยากอบ พระองค์ทรงตั้งชื่อให้สองพี่น้องนี้ว่าโบอาเนรเกสซึ่งแปลว่าลูกฟ้าร้อง อันดรู ฟิลิป บาโทโลมิว มัทธิว โทมัส ยากอบบุตรของอัลเฟอัส ทัดเดอัส ซีโมนจากกลุ่มชาตินิยมและยูดาสอิสคาริโอต ต่อมายูดาสผู้นี้ได้ทรยศต่อพระองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสถาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ ความอิจฉาที่ครอบงำจิตใจของกษัตริย์ซาอูล ทำให้พระองค์หาทางฆ่าดาวิด และวันนี้เราก็ได้ฟังเรื่องราวที่น่าประทับใจของดาวิด ที่ไม่ได้ฆ่ากษัตริย์ซาอูลแม้เมื่อมีโอกาส สาเหตุที่ดาวิดทำเช่นนั้นก็เพราะ กษัตริย์ซาอูลเป็นผู้รับเจิมของพระยาเวห์ ดาวิดให้เกียรติกษัตริย์มาก แม้เมื่อท่านตัดเพียงชายฉลองพระองค์เท่านั้น พระองค์ก็ยังเสียใจที่ได้ทำลงไปเช่นนั้น รูปแบบของดาวิดที่ยกโทษให้แก่ผู้ที่ปองร้ายท่าน เป็นรูปแบบของพระเยซูเจ้า ที่ยกโทษให้แก่ผู้ที่ทำร้ายพระองค์ ขณะที่ถูกตอกตรึงติดอยู่บนกางเขน เซเฟนก็ยกโทษให้แก่ผู้ที่ฆ่าท่าน พระเจ้าทรงสอนเราให้ยกโทษ และภาวนาสำหรับผู้ที่ทำร้ายเรา และพระองค์ทรงทำให้เป็นแบบอย่างให้ดู ส่วนพระวรสารวันนี้เล่าเรื่องการเรียกและการแต่งตั้งอัครสาวกสิบสองคน พระเยซูเจ้าทรงกระทำกิจการนี้บนภูเขา สถานที่สูงใกล้กับพระเจ้า พระองค์ทรงตั้งชุมชนใหม่ขึ้นมา ซึ่งต่อไปจะเป็นพระศาสนาจักรของพระองค์ ให้เราสังเกตคำกริยาที่มาระโกใช้ พระองค์ทรงเรียกผู้ที่พระองค์ทรงต้องการให้มาพบ เขาเหล่านั้นก็มาเฝ้าพระองค์ พระองค์จึงทรงแต่งตั้งอัครสาวกสิบสองคนให้อยู่กับพระองค์ และเพื่อจะทรงส่งเขาออกไปเทศสอน โดยให้มีอำนาจขับไล่ปีศาจด้วย เราจะเห็นว่าพระเยซูเจ้าทรงเริ่มประกอบพันธกิจของพระองค์ ด้วยการหาผู้ร่วมงานตั้งแต่แรก พระองค์ไม่ได้ทำคนเดียว เมื่อพระองค์จะจากโลกนี้ไป ก็จะมีผู้ที่ทำงานของพระองค์ต่อไป อำนาจเหล่านี้ยังคงถูกถ่ายทอดเรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้ในพระศาสนจักร ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญ อาเมน